อันที่สองคือเข้าประเด็นเลยนะคะเข้าประเด็นสั้นกระชับตรงประเด็น อ่านะคะอันที่สองคือสั้นกระชับตรงประเด็นนะคะจั่วหัวจั่วหัวใช้คำให้น้อยจั่วหัวให้มันตรงประเด็นนะคะให้เขาหยุด อย่าลืมว่าพฤติกรรมของออนไลน์เขาจะเลื่อนฟีดได้เร็วมาก นะเนี่ยเขาจะเลื่อนไปอย่างเงี้ย อันไหนที่เขาไม่ชอบเขาก็จะเลื่อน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 ไปดังนั้นพาดหัวสำคัญนะคะพาดหัวสำคัญเลยพาดหัวคือเราจะต้องใช้คำที่สั้นกระชับตรงประเด็นนะคะสั้นกระชับตรงประเด็นแล้วเอามาจั่วหัวให้เขาแบบสะดุดภายในสามวิ ถ้าหยุดให้เขาอยู่กับในคลิปของเราได้ภายในสามวิโอกาสมาแล้วเพราะอย่างน้อยเขาจะเข้าไปดู นะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าโอกาสในการที่เขาได้หยุดดูคลิปของเรามันมีแล้วนะคะนี่คือข้อที่สองนะคะทำพาดหัวให้มันสั้นกระชับตรงประเด็น เออนะคะข้อที่สาม ดีค่ะคุณหมามีกุ๊กไก่บอกดีค่ะพี่หญิงออนไลน์ขอบคุณมากนะคะยินดีค่ะพี่หญิงค่ะอ่ะอันที่สามข้อเอ่อข้อข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านี่ก็จะไปเร็วเพราะว่าข้อที่หนึ่งมันเหมือนกับตัวต้น ตัวต้นเลยเป็นตัวจั่วหัวสำคัญเลยซึ่งทุกคนจะต้องเข้าใจ เพราะมันคือแก่น อ่ามันคือแก่นแก่นของการขายแก่นของการทำคอนเทนต์คือทำให้ลูกค้าเห็นภาพสุดท้ายหลังจากคือขายฝันน่ะเห็นภาพฝันสุดท้ายหลังจากที่เขาซื้อสินค้าเราไปใช้ อ่าและข้อต่อมานี่คือเราจะทำยังไงให้เขาเชื่อ ว่าเฮ้ยมันจะได้ตามนั้นตามฝันจริงๆว่าเขาใช้ครีมของเราไปแล้วฝ้าเราลดลงจริงๆนะคะนี่แหละคือการขายภาพสุดท้ายนะคะอ่ะข้อที่สองคือการจั่วหัวสั้นกระชับและพาดหัวให้มันตรงประเด็น เอาให้เขาหยุดให้ได้ภายในสามวิ นะคะต้องไปฝึกการใช้คำลองใช้คำที่ทำให้เขาแบบสะดุดหยุด ในสามวิ เออนะคะ เออ ลองดูนะคะเอาจั่วหัวด้วยปัญหาหรือผลลัพธ์เหมือนที่พี่นิต้าเคยมาแบ่งปันอยู่เสมอๆนะคะลองดูนะคะเออ หนักกว่านี้ เหมือนเราอาจจะใช้แบบเออหนักกว่านี้หรือแต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบภายในกี่วันกี่วันอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ TikTok เขาไม่ให้นะถ้าเคลมแบบนี้ TikTok เขาไม่ให้นะคะเราลองค่อยๆดูว่าเอออย่างแบบว่าเห็นผลภายในสามสิบวันเห็นผลภายในเจ็ดวันอย่างเงี้ยไม่ได้นะ TikTok เขาไม่ให้นะคะเขาไม่ให้เราอาจจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดพลิกแพลงคำพูดดูว่าเออจะเป็นในลักษณะไหนนะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็น เออไม่ใช่ว่าใช้ผลลัพธ์อะนะคะอันนี้ต้องไปลองคิดคำเนาะลองไปคิดคำดูนะคะข้อที่สามคือพิสูจน์ ทำให้เห็นเลยทำให้เขาเชื่อแสดงความจริงใจ อ่ะแสดงความจริงใจวันนี้ถ้าเราจะมาขายของแสดงความจริงใจทำให้เขาเห็นทำให้เขาดูเลยกินโชว์อ่ะถ้าเราบอกเราขายปลาปลา ปลาแดดเดียวหรือเราขายหมู